สวัสดีครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ 4 ไร่ อยู่ที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ หลังขุดได้ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับว่าสวยงามเพียงใดนะครับ แล้วก็น้ำก็เต็มบ่อนะครับผมมีวิดีโอแล้วก็เป็นรูปนิ่งนะครับ นะครับ สวยงามกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่จะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ติดต่อเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0811495654 นะครับ ดูภาพสวยๆกันเลยครับ